เคยสังเกตไหมครับ พวกโครงเหล็กรั้วเก่าๆ ที่อยู่กลางแจ้งนะครับ
ค่ะ สังเกตค่ะ
พอทิ้งไว้นานๆ โดนฝน โดนอากาศทำไมมันถึงมีคราบสีส้มๆ แดงๆ ที่เราเรียกว่าสนิมเกาะอยู่เต็มไปหมดเลย ทั้งๆที่เหล็กนี่มันดูแข็งแรงมากๆเลยนะ
นั่นน่ะสิคะ
วันนี้เราเลยจะมาคุยหาคำตอบกันจากบทความที่เราได้ดูกันมานะครับ ว่าทำไมเหล็กถึงเป็นสนิม แล้วกระบวนการมันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากอย่างหนึ่งนะคะ คือเหล็กในสภาพที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
อืม
จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สภาพที่เสถียรที่สุดตามธรรมชาติของมันเลยนะคะ
เหรอครับ ไม่เสถียร
ค่ะ มันเหมือนกับว่าพยายามจะกลับบ้านอยู่ตลอดเวลา คือกลับไปสู่สภาพเดิมที่เป็นสินแร่ของมันนะคะ
กลับบ้าน หมายถึงกลับไปเป็นเหมือนก้อนหินก้อนแร่เหมือนตอนที่มันอยู่ในเหมืองอย่างนั้นเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ตามธรรมชาติเหล็กหรือ Fe เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของแร่ อย่างเช่นพวกฮิมาไทต์หรือแมกเนไทต์อะไรพวกนี้พอเราเอามาถลุงใช้งาน มันก็เลยเหมือนพยายามจะหาทางกลับไปเป็นแบบเดิม
ใช่เลยค่ะ เหล็กบริสุทธิ์ที่เราถลุงออกมาเนี่ย มันมีแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะทำปฏิกิริยาเพื่อกลับไปสู่สภาพที่เป็นสารประกอบออกไซด์ที่มันเสถียรกว่า ซึ่งก็คือสภาพที่คล้ายกับแร่เดิมของมันนั่นเอง
อ๋อ
โดยมีตัวช่วยสำคัญเลยก็คือออกซิเจนในอากาศกับน้ำหรือความชื้นรอบๆตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดการเดินทางกลับบ้าน หรือที่เราเรียกว่าการเกิดสนิมนี่เองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ งั้นการเดินทางกลับบ้านหรือการเป็นสนิมเนี่ย กลไกมันเป็นยังไงนะครับ ในบทความเขาพูดถึงปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่าออกซิเดชันใช่ไหมครับ เหมือนเหล็กมันเสียอะไรไป
ถูกต้องค่ะ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คืออะตอมของเหล็ก Fe เนี่ย มันทำปฏิกิริยากับออกซิเจน O2 แล้วก็มีน้ำ H2O เป็นตัวช่วย หรือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา กลายเป็นสนิมเหล็ก สีน้ำตาลแดงๆ ที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะ Fe2O3.H2O
ครับครับ
ในกระบวนการนี้อะตอมเหล็กจะสูญเสียอิเล็กตรอนไป เราเรียกว่ามันเกิดการออกซิไดซ์ซึ่งสภาวะนี้ล่ะค่ะที่มันพอใจจะกลับไปอยู่มากกว่าสภาวะที่เป็นเหล็กบริสุทธิ์
โอ้ เหมือนมันกลับไปสู่จุดที่มันสบายใจกว่าว่างั้นเถอะ แล้วมีปัจจัยอะไรที่เร่งให้เหล็กมันรีบกลับบ้านเร็วขึ้นเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ ปัจจัยสำคัญมากๆเลยคือความชื้นค่ะ ยิ่งชื้นยิ่งเกิดสนิมได้เร็วขึ้น น้ำฝน โดยเฉพาะถ้าเป็นฝนกรด หรืออย่างอากาศแถวๆทะเลที่มีไอเกลือปนอยู่เยอะๆ พวกนี้เป็นตัวเร่งชั้นดีเลยค่ะ
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างที่น่าสนใจนะคะ คือบางทีบนผิวเหล็กเองเนี่ย มันอาจจะมีจุดเล็กๆ ที่มีความต่างศักย์ทางไฟฟ้าเกิดขึ้น เหมือนเป็น แบตเตอรี่จิ๋วๆอะค่ะ
ครับ
ที่เรียกว่าเซลล์กัลวานิก galvanic cell ทำให้บางจุดบนผิวเหล็กสูญเสียอิเล็กตรอน หรือกลับบ้านได้เร็วกว่าจุดอื่น ๆ ค่ะ
โห นึกภาพออกเลยครับ อย่างพวกรถยนต์ที่จอดแถวริมทะเลนานๆ หรือท่อน้ำเหล็กเก่าๆ ที่มันผุเป็นจุดๆ หรือแม้แต่รั้วเหล็กที่สีมันถลอก เห็นเนื้อเหล็กข้างใน อันนั้นก็ใช่เลยอ๋อ แล้วเรื่องเรือเหล็กใหญ่ๆล่ะครับ ที่เขาต้องติดแผ่นสังกะสีไว้ที่ตัวเรือ อันนั้นคือเขาใช้หลักการอะไรครับ เหมือนหาเพื่อนร่วมทางกลับบ้านให้เหล็กหรือยังไง
ใจใช้โลหะอื่นอย่างเช่น สังกะสีที่มีแนวโน้มอยากจะกลับบ้าน หรือสูญเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายกว่าเหล็กเนี่ยมาติดไว้กับโครงสร้างเหล็กที่เราต้องการจะป้องกัน
ครับ
ทีนี้พอมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดสนิม สังกะสีมันก็จะรับหน้าที่ผุกร่อน หรือเกิดออกซิเดชันแทนเหล็กไปก่อน เหมือนเป็นตัวตายตัวแทนช่วยยืดอายุให้เหล็กที่เป็นโครงสร้างหลัก ยังคงสภาพเดิมได้นานขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย เป็นวิธีที่ฉลาดมากนะครับ แล้วนอกจากจะหาตัวตายตัวแทนให้เหล็กแบบนี้ มีวิธีอื่นที่เราใช้กันบ่อยๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เหล็กมันรีบกลับบ้านเร็วเกินไปไหมครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี วิธีที่พื้นฐานที่สุดก็คือ การสร้างเกราะป้องกันไม่ให้เนื้อเหล็กสัมผัสกับอากาศและความชื้นโดยตรง อย่างเช่นการทาสีเคลือบผิว
ครับ ที่เราทาสีกันสนิมกัน
ใช่ค่ะ หรือการชุบผิวด้วยโลหะอื่น อย่างการชุบสังกะสีที่เราเรียกติดปากว่าเหล็กแกลวาไนซ์อันนี้ก็ใช้หลักการคล้ายๆกัน คือให้สังกะสีช่วยปกป้องอีกชั้นหนึ่ง หรืออาจจะชุบด้วยโลหะอื่น เช่น โครเมียม หรือนิกเกิล เพื่อให้มันดูเงางาม สวยงามแล้วก็ทนทานมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับผม
อีกแนวทางหนึ่งก็คือการปรับปรุงตัวเนื้อเหล็กไปเลยค่ะ ตัวอย่างชัดๆ ก็คือเหล็กกล้าไร้สนิมหรือ stainless steel ที่เรารู้จักกันดี อันนี้คือเราผสมธาตุอื่นเข้าไปในเนื้อเหล็กเลย โดยเฉพาะโครเมียมอย่างน้อยประมาณ 10.5%
อ๋อ ที่ทำให้มันไม่เป็นสนิม
ใช่ค่ะ คือโครเมียมที่ผสมเข้าไปเนี่ย มันจะสร้างฟิล์มบางๆ มาก ๆ ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เรียกว่า passive film ขึ้นมาคลุมผิวเหล็กเอาไว้ เหมือนเป็นเกราะล่องหนนะคะ คอยป้องกันไม่ให้ออกซิเจนและความชื้นเข้าไปทำปฏิกิริยากับเนื้อเหล็กโดยตรง หรือก็คือขัดขวางการเดินทางกลับบ้านของเหล็กนั่นเอง
เข้าใจเลย
นอกจากนี้ในทางวิศวกรรม การออกแบบโครงสร้างที่ดีก็ช่วยได้มากนะคะ เช่นออกแบบให้ระบายน้ำได้ดี ไม่มีความชื้นสะสมตามซอกมุมต่างๆ ก็ช่วยลดโอกาสเกิดสนิมได้เยอะค่ะ
โอเคครับ งั้นพอจะสรุปง่ายๆได้ว่า ที่เหล็กมันเป็นสนิมเนี่ย ก็เพราะว่า โดยธรรมชาติแล้ว มันพยายามจะกลับไปสู่สภาพดั้งเดิมของมันที่เป็นแร่ ผ่านปฏิกิริยาออกซิเดชันเมื่อเจอกับน้ำและอากาศ
ใช่ค่ะ
ส่วนวิธีป้องกันต่างๆ ที่เราทำกัน ไม่ว่าจะเป็นทาสี ชุบ หรือผสมธาตุอื่น ก็คือการพยายามหาวิธีขัดขวาง หรือชะลอการเดินทางกลับบ้านของมันนี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ พอเราเข้าใจธรรมชาติข้อนี้ของเหล็กแล้ว ก็จะเห็นว่าการป้องกันสนิมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามภายนอกเท่านั้นนะคะ แต่มันสำคัญมากๆต่อความปลอดภัย แล้วก็อายุการใช้งานของโครงสร้างหรืออุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่สะพานใหญ่ ๆ อาคาร ไปจนถึงเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ
จริงด้วยครับ น่าคิดต่อนะครับ ในเมื่อเรารู้ว่าลึกๆแล้วยังไงซะ เหล็กมันก็มีแนวโน้มตามธรรมชาติที่จะกลับไปเป็นแร่เสมอ มันพอจะมีทางไหมครับที่เราจะออกแบบวัสดุหรือโครงสร้างในอนาคต ที่ไม่ใช่แค่พยายามต้านทาน หรือฝืนธรรมชาติของมัน แต่สามารถทำงานร่วมกับแนวโน้มการกลับคืนสู่ธรรมชาตินี้ ในรูปแบบใหม่ ๆ ที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่าเดิมได้ เรามาเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีที่ใช้ป้องกันสนิมในปัจจุบันกันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าสนิมนี่มันเป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะครับ กระทบเยอะมากตั้งแต่รถยนต์ เรือ หรือแม้แต่โครงสร้างใหญ่ ๆ อย่างสะพานท่อส่งต่างๆ เนี่ย
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจของอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้ การป้องกันสนิมจริง ๆ แล้วหลักการพื้นฐานของมันก็คือการพยายามชะลอหรือหยุดกระบวนการที่เหล็กจะกลับไปสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติของมันนะคะ คือสภาพที่เป็นแร่เหล็กออกไซด์ซึ่งมันเสถียรกว่า
อ๋อ คือพยายามฝืนธรรมชาติมันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งแนวทางหลักๆนะคะ ก็จะมีตั้งแต่การป้องกันแบบ passive ก็คือการเคลือบผิวสร้างเกราะป้องกันไปเลย กับอีกแบบคือการป้องกันแบบ active อันนี้จะใช้หลักการทางไฟฟ้า หรือใช้โลหะอื่นเข้ามาช่วย แล้วก็มีการเลือกใช้วัสดุที่ทนสนิมแต่แรกเลย รวมไปถึงพวกนวัตกรรมใหม่ๆ ด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องวิธีแรกกันเลยดีกว่าครับ วิธีที่คนส่วนใหญ่น่าจะคุ้นเคยที่สุด การเคลือบผิวแบบทาสีกันสนิมอะไรพวกนั้นใช่ไหมครับ หลักการมันคือแค่กั้นไม่ให้อากาศความชื้นมาเจอกับเหล็กแค่นั้นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือคอนเซปต์หลักของการป้องกันแบบ passive เลยค่ะ คือสร้างชั้นฟิล์มหรือชั้นเคลือบ เป็นเหมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้ตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างออกซิเจนกับความชื้น เข้าถึงเนื้อเหล็กได้ สีกันสนิมทั่ว ๆ ไปที่เราเห็นเห็นกัน ก็มักจะผสมสารอย่างเช่นซิงค์ฟอสเฟตหรือสมัยก่อนก็มีซิงค์โครเมตแต่ตัวหลังนี้อาจจะมีประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนิดหน่อยนะคะ
อ๋อครับครับ
แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องการความทนทานสูงๆล่ะคะ อย่างเช่น พวกโครงสร้างที่อยู่กลางแจ้งตลอดเวลา หรือในโรงงานที่มีสารเคมีเยอะๆ เนี่ย ก็จะใช้สารเคลือบที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปอีกค่ะ อย่างพวกอีพ็อกซี่หรือโพลียูเรเทน พวกนี้จะทนได้ทั้งสารเคมี แสง UV ความชื้นได้ดีกว่ามาก
ครับผม
หรืออีกเทคนิคที่นิยมกันมากในอุตสาหกรรมก็คือ powder coating ค่ะ อันนี้จะเป็นการพ่นสีฝุ่นแล้วก็เอาไปอบด้วยความร้อน ผิวที่ได้จะแข็งแรงทนทานมาก เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่แบบว่าค่อนข้างรุนแรง
โห แค่เรื่องสีเคลือบก็มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องเลือกประเภทของสารเคลือบให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งาน แล้วก็การเตรียมผิวเหล็กก่อนเคลือบก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ ทีนี้สมมุติว่าไอ้ชั้นเคลือบพวกนี้มันเกิดเสียหายขึ้นมาแล้วครับ อาจจะโดนกระแทกมีรอยขีดข่วน มันก็จะมีช่องให้สนิมเกิดได้อยู่ดีถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นเป็นข้อจำกัดของวิธี passive เลย พอเกราะป้องกันเสียหายสนิมก็เริ่มก่อตัวได้
แล้วมีวิธีอื่นที่เข้ามาช่วยเสริมหรือว่าทำงานต่างออกไปเลยไหมครับ แบบว่าไม่ใช่แค่ตั้งรับอย่างเดียว
มีค่ะ คำถามดีมากเลยค่ะ นั่นนำเราไปสู่วิธีการป้องกันแบบที่ 2 คือแบบ active หรือที่เรียกว่าการป้องกัน cathodic protection ค่ะ อันนี้จะไม่ใช่แค่กั้นแล้วแต่เป็นการเข้าไปควบคุมปฏิกิริยาเคมีไฟฟ้าโดยตรงเลย
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนขึ้นนะครับ ควบคุมปฏิกิริยาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีวิธีที่นิยมกันวิธีหนึ่งเรียกว่า sacrificial anode ฟังชื่อแล้วอาจจะดูแปลกๆ นิดหน่อยนะคะ เหมือนหาแพะรับบาปนะคะ
แพะรับบาป <laughs> ฮ่าฮ่าน่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ มันทำงานยังไง
คืออย่างนี้นะคะ เราจะเอาโลหะอีกชนิดหนึ่งที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำกว่าเหล็ก อย่างเช่น สังกะสี แมกนีเซียม หรืออลูมิเนียมเนี่ยค่ะ ไปเชื่อมติดหรือต่อทางไฟฟ้าเข้ากับโครงสร้างเหล็กที่เราต้องการป้องกัน
ครับ
ทีนี้พอมีสภาวะที่เอื้อให้เกิดการกัดกร่อนหรือสนิมขึ้นมาเนี่ย แทนที่เหล็กจะเป็นตัวที่สูญเสียอิเล็กตรอน หรือเกิดออกซิเดชันกลายเป็นสนิม เจ้าโลหะที่เราเอามาติดไว้นี่แหละค่ะ มันจะเสียสละตัวเองชิงเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันผุกร่อนไปแทนเหล็ก
โอ้โห สุดยอดเลย เป็นวิธีที่ฉลาดมาก ใช้หลักการทางไฟฟ้าเคมีมาช่วย คือยอมให้ตัวอื่นพังแทนเหล็ก
ใช่เลยค่ะ เราจะเห็นก้อนโลหะพวกนี้ติดอยู่ตามท้องเรือ หรือตามเสาสะพานในทะเล หรือท่อส่งที่ฝังดิน นั่นแหละค่ะ คือตัว sacrificial anode ที่คอยปกป้องโครงสร้างเหล็กอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่วิธีนี้ก็แสดงว่าเจ้าโลหะที่เสียสละนี่ มันก็ต้องค่อยๆผุไปเรื่อยๆ เราก็ต้องคอยเปลี่ยนมันอยู่เสมอใช่นะครับ
ถูกต้องค่ะ ต้องมีการตรวจสอบสภาพแล้วก็เปลี่ยนตามอายุการใช้งานของมัน แต่ก็มีอีกระบบหนึ่งในกลุ่ม Active เหมือนกันค่ะ ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่ก็ควบคุมได้ดีกว่า เรียกว่า Impressed Current Cathodic Protection หรือ ICCP
ICCP อันนี้ต่างจาก sacrificial anode ยังไงครับ
ระบบ ICCP เนี่ยจะไม่ได้ใช้โลหะที่เสียสละตัวเองค่ะ แต่จะใช้แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง DC จากภายนอก ต่อเข้ากับโครงสร้างเหล็กโดยตรงเลย แล้วก็จะมีขั้วแอโนดเฉื่อยอีกชุดหนึ่ง ติดตั้งไว้ใกล้ ๆ กัน
ครับ
ไฟฟ้าที่จ่ายเข้าไปเนี่ยจะไปบังคับให้โครงสร้างเหล็กทั้งหมด มีสภาวะเป็นขั้วลบ หรือเป็นแคโทดตลอดเวลา ซึ่งในสภาวะนี้เหล็กจะไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือเป็นสนิมได้เลยค่ะ
อ๋อ คือใช้ไฟฟ้าไปกดปฏิกิริยาการเกิดสนิมไว้เลย
เรือรบ หรือว่าถังเก็บน้ำมันขนาดใหญ่มากๆค่ะ
ฟังดูเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ นะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องการป้องกันที่ผิวหรือใช้ไฟฟ้าเข้ามาช่วยแล้วเนี่ยการเลือกใช้เนื้อแท้ของวัสดุตั้งแต่แรกเลย ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกที่สำคัญมาก ๆ ใช่ไหมครับ อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ stainless steel
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การเลือกใช้วัสดุที่ทนทานต่อการกัดกร่อนในตัวเอง corrosion resistant alloys ก็เป็นอีกแนวทางหลักเลย stainless steel เนี่ยเป็นตัวอย่างคลาสสิกที่สุดแล้วค่ะ
ครับ ที่ใช้ทำเครื่องครัวทำอุปกรณ์ต่างๆ เยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญของสเตนเลสก็คือการผสมธาตุโครเมียมเข้าไปในเนื้อเหล็ก อย่างน้อยประมาณ 10.5%โดยน้ำหนักค่ะ โครเมียมที่ผสมเข้าไปเนี่ย มันจะทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ แล้วสร้างชั้นฟิล์มบางๆ ที่มองไม่เห็น เรียกว่าโครเมียมออกไซด์ขึ้นมาเคลือบที่ผิวโลหะ
อ๋อ เป็นฟิล์มป้องกันตามธรรมชาติของมันเอง
ใช่ค่ะ แล้วที่พิเศษกว่านั้นคือ ฟิล์มเนี้ยมันมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้ด้วย self healing คือถ้าเกิดมีรอยขีดข่วนทำให้ฟิล์มเสียหาย ถ้ายังมีออกซิเจนอยู่รอบๆ โครเมียมที่ผิวตรงนั้นก็จะสร้างฟิล์มขึ้นมาใหม่ได้เอง นี่แหละค่ะที่ทำให้สเตนเลสทนสนิมได้ดี
โห มีความสามารถซ่อมตัวเองได้ด้วย สุดยอดไปเลยครับ แล้วมีโลหะอื่นที่อาจจะเหนือกว่าสเตนเลสทั่วไปอีกไหมครับสำหรับงานที่ต้องการความทนทานแบบสุดๆ หรือในสภาพแวดล้อมที่มันโหดๆจริง
มีแน่นอนค่ะสำหรับสภาพแวดล้อมที่รุนแรงมาก ๆ อย่างเช่น ในทะเลน้ำลึก หรือในโรงงานปิโตรเคมีที่มีสารเคมีกัดกร่อนรุนแรงสเตนเลสเกรดธรรมดาอาจจะยังไม่พอ ก็จะมีโลหะผสมกลุ่มที่เรียกว่า duplex หรือ super duplex ค่ะ
ๆ Duplex Super Duplex
ค่ะ พวกนี้จะมีการปรับปรุงส่วนผสมโดยเพิ่มสัดส่วนของโครเมียม โมลิบดีนัม แล้วก็ไนโตรเจนเข้าไปอีก ทำให้ได้โครงสร้างจุลภาคแบบผสมผสาน ซึ่งให้ทั้งความแข็งแรงที่สูงขึ้น แล้วก็ความต้านทานการกัดกร่อน โดยเฉพาะการกัดกร่อนแบบรูเข็ม pitting หรือการกัดกร่อนตามรอยแยก crevice corrosion ในน้ำทะเลได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับผม
หรือถ้าไปสุดทางกว่านั้นอีกในงานที่แบบว่าต้องการความทนทานขั้นสูงสุดจริง ๆ อย่างในอุตสาหกรรมอวกาศ หรือกระบวนการผลิตเคมีที่ซับซ้อนมากๆ ก็อาจจะต้องไปใช้โลหะพิเศษไปเลย อย่างเช่นไทเทเนียม หรือโลหะผสมที่มีนิกเกิลเป็นหลักอย่างอินโคเนลหรือแฮสทาลอย
โอ้โห ชื่อฟังดูไฮเทคมากเลยครับ
ค่ะ พวกนี้ราคาก็จะสูงตามประสิทธิภาพนะคะ แต่ว่ามันทนทานต่อการกัดกร่อนในสภาวะที่รุนแรงมากๆ ได้แบบที่วัสดุอื่นสู้ไม่ได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ฟังดูแล้วมีตัวเลือกเยอะมากจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่วิธีพื้นฐานไปจนถึงวัสดุระดับอวกาศเลยทีเดียว แล้วถ้าเรามองไปข้างหน้าล่ะครับ มีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ ที่กำลังพัฒนา หรือเริ่มนำมาใช้บ้างครับ ที่จะมาช่วยเราต่อสู้กับสนิมได้ดียิ่งขึ้นไปอีก
ตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ เกิดขึ้นหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นที่กำลังพูดถึงกันเยอะก็คือการเคลือบด้วยกราฟีน
กราฟีน ที่ว่าเป็นวัสดุมหัศจรรย์นั่นน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ กราฟีนมันเป็นแผ่นคาร์บอนที่บางมาก ๆ แค่อะตอมเดียว แต่แข็งแรงมากแล้วก็มีคุณสมบัติเป็นเกราะป้องกันที่ดีเยี่ยม คือมันสามารถป้องกันไม่ให้โมเลกุลของออกซิเจนกับน้ำซึมผ่านไปถึงเนื้อโลหะได้ดีมาก ๆ แม้จะเคลือบไว้บางเฉียบระดับนาโนเมตรก็ตาม
โห บางแต่กันได้สุดยอด
อีกอันที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันคือพวก Self Healing Coatings ที่พัฒนาไปอีกขั้นค่ะ ไม่ใช่แค่แบบ Stainless ที่ซ่อมฟิล์มออกไซด์นะคะ อันนี้คือในชั้นเคลือบผิวเองเลย จะมีการฝังแคปซูลขนาดเล็กมากๆๆๆเอาไว้ ข้างในบรรจุสารยับยั้งการกัดกร่อน หรือสารที่ใช้ซ่อมแซมผิวเคลือบ
ครับ
ทีนี้พอเกิดรอยขีดข่วนหรือรอยแตกร้าวขึ้นบนผิวเคลือบ แคปซูลพวกนี้มันก็จะแตกออก แล้วปล่อยสารข้างในออกมาทำปฏิกิริยาซ่อมแซมตัวเอง ปิดรอยร้าวนั้นไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
โอ้โห เหมือนมีทีมซ่อมบำรุงจิ๋วๆฝังอยู่ในเนื้อสีหรือเนื้อสารเคลือบเลยนะครับเนี่ย สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ฉลาดมาก ๆ เลย นอกจากนี้อีกเทรนด์ที่กำลังมาแรงแล้วก็จะเปลี่ยนโฉมหน้าการบำรุงรักษาไปเลย ก็คือการนำเทคโนโลยี AI หรือปัญญาประดิษฐ์ แล้วก็ IoT Internet of Things เข้ามาใช้ร่วมด้วยค่ะ
AI กับ IoT มาช่วยเรื่องการสนิมยังไงครับ
คือเราจะติดตั้งเซ็นเซอร์ขนาดเล็ก ไว้ตามจุดต่างๆ บนโครงสร้างค่ะ เซ็นเซอร์พวกนี้จะคอยตรวจวัดปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดสนิมแบบเรียลไทม์เลย เช่นค่าความชื้นสัมผัส อุณหภูมิ การมีอยู่ของสารเคมีกัดกร่อนอย่างคลอไรด์หรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในอากาศ
ครับ
แล้วข้อมูลทั้งหมดจากเซ็นเซอร์เนี่ย ก็จะถูกส่งเข้าระบบ AI หรือ Machine Learning เพื่อทำการวิเคราะห์ค่ะ ระบบจะเรียนรู้รูปแบบ แล้วก็สามารถทำนายหรือคาดการณ์ความเสี่ยงของการเกิดสนิมในแต่ละจุดได้ล่วงหน้าเลย
อ๋อ คือรู้ก่อนที่สนิมจะเกิดจริง
ใช่ค่ะ ทำให้เราสามารถวางแผนการบำรุงรักษาเชิงป้องกัน predictive maintenance ได้อย่างแม่นยำ ว่าควรจะเข้าไปตรวจสอบหรือซ่อมบำรุงตรงจุดไหน เมื่อไหร่ก่อนที่ความเสียหายจากสนิมมันจะลุกลามจนแก้ไขยาก หรือมีค่าใช้จ่ายสูง จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ คือการขยับจากการที่เราต้องรอให้เกิดปัญหาแล้วค่อยไปซ่อม ไปสู่การป้องกันไม่ให้ปัญหามันเกิดตั้งแต่แรก
โห อันนี้จะช่วยประหยัดทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายได้มหาศาลเลยนะครับ โดยเฉพาะกับโครงสร้างพื้นฐานใหญ่
แน่นอนค่ะ
ๆ ครับผม สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ย ก็เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าเทคโนโลยีในการป้องกันสนิมนี่มันมีหลากหลายมิติมากๆจริง ๆ ตั้งแต่การเคลือบผิวแบบที่เราคุ้นเคยกัน ไปจนถึงการใช้หลักการไฟฟ้าเคมีอันชาญฉลาด การเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมกับงาน ไปจนถึงนวัตกรรมสุดล้ำอย่างกราฟีน หรือ AI เข้ามาช่วย ซึ่งเป้าหมายหลักๆ ก็คือ พยายามชะลอการผุพังตามธรรมชาติของโลหะ แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของสิ่งของ เครื่องใช้ โครงสร้างต่างๆ รอบตัวเราให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้
ถูกต้องเลยค่ะ ทุกวิธีก็มีจุดเด่น จุดด้อย แล้วก็ความเหมาะสมในการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะคะ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะชวนให้เราคิดต่อก็คือ แล้วขอบเขตต่อไปของการต่อสู้กับสนิมนี่ มันจะเป็นอะไรได้อีก
อืม นั่นสินะครับ
เราอาจจะได้เห็นวัสดุใหม่ ๆ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ จากสิ่งมีชีวิตมากขึ้น ที่สามารถปกป้องตัวเองหรือซ่อมแซมตัวเองได้ดีกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นสารเคลือบที่ฉลาดยิ่งขึ้นไปอีก สามารถรับรู้ถึงสภาพแวดล้อม แล้วก็ปรับเปลี่ยนคุณสมบัติ หรือแม้กระทั่งผลักดันโมเลกุลที่ก่อให้เกิดสนิม ให้ออกไปจากพื้นผิวได้เองเลย
โอ้โห ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะครับ
ก็อาจจะยังดูไกลตัวนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายมาก ๆ ที่นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรทั่วโลกกำลังพยายามค้นคว้าวิจัยกันอยู่ค่ะ ก็น่าติดตามมาก ๆ เลยว่า อนาคตของการปกป้องโลหะจากสนิมจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีป้องกันสนิมไปเต็มๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณผู้เชี่ยวชาญมากๆเลยครับ
ยินดีเสมอค่ะ